เขาเกิดมาในชีวิตใช้ช่วงเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ในวันเกิดปีนี้ ตรงกับวันปลายปี เขาต้องมาทำงานเป็นตากล้องทุรนทุรายอยู่ในประเทศพม่า ชีวิตที่ผ่านลำเค็ญ
เรื่องราวที่สุดแสนทรมาน
ตอนนี้
ละครวิทยุโดยคณะ
เอ
เก
ทิ
อะ
เขาเหม่อมองฟ้า มองหาลูกมองหาหลานที่จะมาให้ของขวัญกับ ไม่ต้องการอะไรมาก เขาแค่ต้องการไวน์ดีๆสักสี่ห้า
Three, two, one.
Happy
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อะไร Day
to you. Happy birthday to you. Day to you. บริการมันเกิดมาเมื่อ
Happy birthday to you.
Thank you, thank you.
โอ้ยตายแล้วมีสารนวดด้วยขอบคุณครับ